สวัสดีครับ พบกับรู้กันทันข่าววันนี้เราก็จะมาทันข่าวเกี่ยวกับสภาพอากาศของวันนี้นั่นเองครับ และทุกๆวันที่ผมจะเอามาบอกกล่าวแก่พี่น้องนั่นเอง ไทยตอนบนอากาศก็ยังเย็นสบาย ส่วนเหนือใต้จะมีฝนบางแห่งเท่านั้นนะครับ และอีกสิบวันข้างหน้าอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นนั่นเองครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบให้เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คือ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มจะมีกำลังอ่อนลงขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคกลางและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นและมีฝนบางพื้นที่บริเวณจังหวัด ก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตาก โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ สำหรับลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันนั้นทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณที่จังหวัดต่อไปนี้ก็คือ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง และพังงา คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนั่นเองครับ เราก็ไปดูช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับคลื่นกระแสลมตะวันตกยังคงปกคลุมภาคเหนือตอนบน ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศที่เย็นในตอนเช้าขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เท่านั้นเองนะครับ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความกดอากาศก็ยังต่ำต่อเนื่องความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังพัดปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบ้างบางพื้นที่ ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้มี ที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองก็มีบางแห่งเท่านั้นเองนะครับ สำหรับข้อควรระวังในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศก็จะ เริ่มร้อนขึ้นและระวังการเกิดอัคคีภัยเนื่องจากอากาศที่แห้งแล้งและร้อนนั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาอธิบายขยายความให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบกับเรานั่นเองครับผม และก็ไปดูกะพยากรณ์ตามกราฟตรงนี้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ